คลิปนี้ก็จะมารีวิวกระบะสแตนเลสนะครับ มีเพื่อนๆขอมาครับ อยากจะให้รีวิว ให้ชมหน่อยนะครับ ว่าขนาดอะไรยังไงมันเท่าไหร่นะครับ ซึ่งขนาดเนี่ยผมไม่เคยวัดนะ ผมไม่เคยวัดคือตอนที่ทำเนี่ยคือเอากระบะเดิมที่มันมีอยู่แล้วอะแล้วก็ ให้เขาวัดตามนั้นเลยนะครับ ซึ่ง รายละเอียดเพิ่มเติมอย่างซุ้มล้อนะครับ เดี๋ยวถ่ายดูชัดซุ้มล้ออะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถบอกเขาเพิ่มได้นะครับ ว่าจะอะไรยังไงนะครับเขาก็จะจัดให้เราครับ แล้วก็ บางคนเห็นซุ้มล้อทำไมมันยื่นออกมาแบบนี้นะครับ เพราะว่า ล้อที่ผมใส่มันเป็นเขาเรียกว่า เป็นขอบลึกอะนะครับ ขอบลึก หน้านะครับ หน้า7หลัง8นะครับ ความลึกของเขาครับหลายคนถามมาแต่ผมก็ไม่ค่อยได้ทำ คลิป ย้อนหลังนะครับ คือจริงๆมันมีหมดแล้ว ผมเคยทำคลิปบอกไปหมดแล้วนะครับ แต่ พอถามใหม่เนี่ยผมก็ไม่ได้ทำเพิ่ม แล้วก็มานานแล้วนะครับ ก็เลยอ่ะไหนๆก็อยู่ในส่วนของ ท้ายกระบะที่ว่ามันจะต้องมีซุ้มล้ออยู่แล้วครับ ไม่งั้นจะ เวลาเจอด่านเจออะไรเงี้ยมันก็จะลำบากใจนิดนึงนะครับ ก็ทำให้มันเรียบร้อยแล้ว มันก็จะสบายใจครับ แล้วก็เวลาไปตรวจสภาพนะครับ ตอนต่อภาษีอะไรเนี่ยมันก็เลย จะง่ายนะครับ คือคันนี้ก็คือ ทะเบียนถูกต้องนะครับนะ ก็ ไม่ต้องมีปัญหาเรื่อง กังวลเวลาเจอด่านตรวจอะไรต่างๆ แต่จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยมีเจ้าที่เขามายุ่งนะ ส่วนใหญ่จะขอถ่ายรูปมากกว่า <laughs> เอาจริงๆนะ ไม่ต้องห่วงครับ แล้วก็ ขนาดนะครับ ขนาดก็คือ เท่ากับ กระบะเก่าเลยนะครับ ซึ่งกระบะเก่าเนี่ย คืออันนี้ด้วยความไม่รู้จริงๆนะ บางครั้งเนี่ยผมก็เห็นรถกระป๋อ ที่เป็นรถอะไรรถ คิวรถวินที่รับ วิ่งส่งตามซอยอ่ะกับ ตรงท้ายเนี่ย มันจะยื่นออกมาเยอะนะครับ ยื่นออกมาเยอะ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันมีรุ่นที่กระบะยาว กว่านี้ ด้วย หรือว่าเขาไปต่อนะครับ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับ แต่ถ้าเป็นรถ วินอ่ะเป็นรถคิวอ่ะ เพื่อนๆลองไปสังเกตครับ ด้านท้ายเนี่ยเขาจะยาว นะ ผมเหมือนเป็นกระบะสั้นไปเลยนะ นั่นแหละ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็ ที่ผมทำมาเนี่ยมันเปิด3ด้านนะเปิด3ด้าน เปิด3ด้าน เปิด3ด้าน เปิดให้ดูนะครับมันก็เปิดได้3ด้านเลย แต่ ตอนนี้ผมใช้มือเดียวน่าจะ เปิดยากนิดนึงนะครับ ก็ไม่ยากหรอกครับ แต่เปิดให้ดูสองทางกันแต่จริงๆมันเปิดได้ทุกด้าน นะครับเนี่ยเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ ถ้าใครจะเอาไป วางขายของอะไรต่างๆ เนี่ยมันก็ได้นะ มันก็ได้ อันนี้อะไร เหล็กอะไร เดี๋ยวจะหาว่ามันเป็นสนิมนะอันนี้ไม่ใช่นะครับ เหล็กที่ลืมมาออกนะครับ ถามว่ามันเป็นสนิมไหมมันก็เป็นนะครับ มันก็เป็นนะเลสสมัยนี้ผมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอะไรยังไง ทำไมถึงเป็นนะครับเห็นไหมครับมันก็มีรอย นะครับส่วนใหญ่จะเป็นรอยช่วงที่มันมีการอาร์คครับที่เชื่อมนะครับ ใช่ไหมไอ้อย่างรอยนี้นะครับแต่ขัดก็คงออกแล้วครับ นะครับเขาก็จะยิงเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเอาไว้ นะครับนี่ผมไม่ได้เปิดนานนะครับ ไม่ได้เปิดนาน นะมันก็เปิดได้แบบนี้ นี่ฮะ แล้วก็ด้านในเปิดให้ดูด้านใน อันนี้ออกไปไม่ได้ใช้ นะครับ ด้านในก็ ผมปูไว้นะครับ ปูไว้เพื่ออะไรเพื่อให้เวลาผมขนพวกอาหารทะเลพวกที่มันเป็นน้ำเป็นอะไรเนี่ย มันจะไหลลงมาด้านล่างด้านข้างนะครับ มันไม่ลงไปในร่องนะครับไม่ลงไปในร่องเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้ตรงใต้กล่องเนี่ย ตรงใต้กล่องเนี่ยนะครับ มันจะมีตัวที่ ฝาเปิดเครื่องนะครับ ที่ไว้เอาไว้ service เครื่องนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับ แล้วผมก็เอา ที่ปิดหม้อแผ่นอลูครับ ปิดทับอีกทีไม่งั้นเวลาแต่ก่อนที่ผมไม่มีแผ่นยางเนี่ย น้ำมันก็จะไหลลงไปครับมันจะมีตะเข็บอยู่ครับมันก็จะซึมไปแล้วมันก็จะหยดลงไปในเครื่องนะครับ หยดไปในเครื่องแล้วมันก็ ถ้าเป็นพวกน้ำเค็มด้วยเนี่ยมันก็ ขึ้นสนิมที่ จะซีได้อีกนะครับแล้วก็ลงไปที่เครื่องได้มันก็ไม่ดีครับผมก็เลยเอาแผ่นนี้มาปิดไว้ ซึ่ง ตอนแรกนะผมกะว่าจะไม่ ทำกระบะกะจะไม่เจาะไอ้รูนี้นะเพราะว่าผมมีปัญหามากเลยเรื่องสนิมนะครับเรื่องสนิมที่มันลงไปที่แชสซีครับเพราะว่าผม ขนอาหารทะเลใช่ไหมพวก อาหารปลาอะไรเงี้ยน้ำจะลงไปตลอดนะครับพวกน้ำแข็ง นะครับ มันลงไปครับแล้วก็ทำให้ ขออนุญาตปิดนะ ทำให้ ด้านล่างอ่ะ มันผุครับ นะครับ ทำให้ด้านล่างมันผุ นะครับผมก็ไป เรียกว่าอะไรไปปะผุมาหลายรอบแล้ว นะครับ ไปปะผุมาหลายรอบแล้ว แล้วตอนหลังนี่ก็เลยว่าอ่ะทำกระบะสแตนเลสเลยนะครับจะได้ไม่ต้องมาวุ่นวายทีหลัง แล้วก็นี่พอผมเอาแผ่นยางมาปิดใช่ไหมครับ น้ำมันจะไหลลงตรงนี้ แล้วเขาก็ทำเป็นร่องไว้นะครับ จะเป็นร่อง ร่องแล้วก็เจาะรูระบายน้ำทิ้งลงไป ด้านล่างเลย เพื่อที่จะไม่ให้มันไปโดน ชาซีด้านล่างนะครับ ประมาณนี้นะครับ กระบะถ้ากระบะจริงๆแล้วเขาก็จะมีอยู่ แค่ตรงนี้ ครับไม่ได้สูงถึงตรงข้างบนนะครับ แล้วก็จะมีตัว ยึด roll bar ข้างบนต่างหากถ้าเป็นของเดิมนะครับ แต่นี้เขาก็ทำเป็นชิ้นเดียวไปเลยนะครับเพื่อเวลาเราพาดของนะครับพาดของไปด้านหลังเนี่ย มันก็จะไม่ติดหลังคาอย่างพวก เหล็กเราอยากจะไปขนเหล็กมาทำ หลังคาอะไรเงี้ยที่มันเป็นเหล็กเส้นๆเนี่ย แล้วก็ พาดตรงนี้ครับพาดตรงนี้แล้วก็ ไปที่ด้านหลังเลยนะครับ แล้วเขาก็จะมีหู เนี่ยให้ก็คือเขาก็จะถามครับ อันนี้คือที่เทพศิลป์นะครับ เทพศิลป์ เขาจะมีสองสาขานะครับ ที่สมุทรสาครกับ ที่ไหนที่หนึ่ง แถวระยองหรือชลบุรีเนี่ยผมจำไม่ได้ละ ครับ ก็ลองไปถามก็ดูนะครับ เขามีเพจนะครับลองไปถามได้ เอารูปคันของผมไปให้เขาดูด้วยก็ได้ ว่าแนะนำมาผมปิดไม่ถนัด นั่นนะครับ ก็ประมาณนี้ สำหรับ กระบะนะครับ กระบะสแตนเลส ราคาอยู่ประมาณ 80,000นะครับ 80,000ก็ถือว่าแพงนะครับ ถือว่าแพงอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ น่าจะใช้ได้นานของผมมันใช้งานไงไม่ได้ทำมา เฉยๆไม่จอดทิ้งไว้นะครับ มันก็ ถ้าแลกกับการใช้งานแล้วมันก็คุ้มค่าอยู่ นะครับ กับกระบะสแตนเลสก็ ใครอยากจะทำตามก็ ลองดูครับไปถามเขาได้เลยครับ เรื่องวัดเรื่องอะไรเนี่ยเขาคุยดีนะ ที่เทพศิลป์นะครับ โอเค ก็เรื่องขนาด ก็ตามมาตรฐานของเขาเลย นะครับ ไม่รู้คือผมไม่มีตลับเมตรด้วยไม่งั้นก็จะวัดให้ดูนะครับ อันนี้ก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็สนิมถามว่ามีไหมก็นี่ครับ มันก็เห็นบ้างนะครับ มันก็เห็นบ้างผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสแตนเลสมันจริงแล้วยังไง แต่ถ้าขัดเนี่ยก็คือขาวเหมือนเดิมนะครับเคยขัดแล้ว น่าจะเป็นคราบน้ำนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับ มันยาวเกินไปละไม่รู้จะใครจะดูจบหรือเปล่านะครับ โอเคครับ